หน่อย
สวัสดีครับผมพระจันทร์ขาวเอ็นนี่มวยไทยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอ็นนี่มวยไทยครับ
อยู่ที่
รามอินทราครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
มีพี่ๆในค่ายเยอะครับ
พวกพี่เพื่อนในค่ายกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
16 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
57ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้ไปเจอรุ่นพี่นะลูฟี่เคยต่อยพี่หรือเปล่า
ยังครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยพยาน
ครั้งแรกครับ ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
เข่า
วันนี้มาเจอรุ่นพี่เลยวางเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆครับ
ต่อยตามสไตล์ไปเนาะล่าสุดต่อยที่ไหนไว้
ต่อยที่นี่ครับอ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
แพ้ เผด็จศึกครับ
ไปอ๋อแพ้ร้อยเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ตอนนั้นต่อย117ได้ครับ
วันนี้ต่อย118เนาะเมื่อกี้ซ้อมหนักเป็นไงบ้าง
ก็เกินอยู่ปอนด์หนึ่งครับ
ก็มาวิ่งเนาะยืดเส้นยืดสายร่างกายไปนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ร่างกายก็ สมบูรณ์แข็งแรงครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะคุมมากี่กิโล
ลดมา 4-5 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
50 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะฝากเชียร์เลย
ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเต็มที่ครับ
วันนี้ ขอโชคดีครับ